อีกหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้ละครเรื่องพิศวาสสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือเพลงประกอบละคร
ค่ะ
ชื่อว่าหัวใจคนรอนะครับที่ร้องโดยน้อง Pin Phornchanok ซึ่งเบื้องหลังเขาก็บอกว่ามีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นด้วย
โอ้โห โดนกันไปทุกภาคส่วนเลยนะคะ
ครับ
นักแสดงก็โดนผู้กำกับก็โดนเบื้องหลังอะไรเนี่ยทุกคนรู้สึกถึงอาถรรพ์หมดเลยนะคะ แต่ทีนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงที่บอกว่าในฝั่งของเพลงโดยเฉพาะน้องปิ่นเนี่ยก็มีเรื่องราวอาถรรพ์แบบนี้เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
คนที่พร้อมจะเล่าก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ต้อนรับน้อง Pin Phornchanok เลี่ยนกตวาค่ะ สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสัดีค่
บ
อ่าก่อนที่จะไปของเรื่อง
ะ
อืม
ของอาถรรพ์ในเรื่องของการที่เราต้องร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้
ค่ะ
คุยเรื่องส่วนตัวก่อนดีกว่า
อ่
ได้
อ่า
า
น้องปิ่นเนี่ยหลังจากที่ เข้ามาประกวดเวทีเดอะสตาร์สิบสอง
ครับ
ชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนจริงๆเลยใช่ไหมคะเปลี่ยนยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
อืม
เปลี่ยนมากค่ะ แล้วก็ เปลี่ยนแบบในที่เดิมๆที่เราไปทุกวันอย่างเช่นโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่า
เหมือนกับจากน้องๆที่เขาแบบอ๋อก็พี่ปิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็พอรู้จักบ้าง
เพราะเราก็ประกวดอยู่แล้วนะก่อน
พอรู้จักบ้างใช
เออ
หน้านี้ใช่ไหมคะ
่เพราะหนูแบบแบบว่าเป็นแบบอยู่ในเพจแบบคิวคิวฝั่งทน
คิ้วฝั่งทน
<laughs> แบบว่าลงเพจอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
นี่ อ่าโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
ใช
ค่ะ
แล้วพอ่เป็นเดอะสตาร์ปุ๊บสิบสองได้เข้ามาประกวดเดอะสตาร์สิบสองปุ๊บเป็นไงฮะกลับไปโรงเรียน
ดู
น้องๆเขาจะแบบว่าแบบกรีดกราร์ดแบบพี่ปีนแบบว่าเวลาเราเรียนอยู่เขาก็จะแบบมาอยู่แบบหน้าห้องมามองมารอเราออก
อ๋อ
เดี๋ยวดูจากภาพนี่ก่อนเข้าโรงเรียนไปหน้าโรงเรียนปั๊มเห็นอะไรก่อนคะ
ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นรูปหนูกับรูปผอค่ะ เด่นชัดมาก
inkjet เป็น inkjet อันใหญ่อ่ะ
นี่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 
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นรูปผอด้วยกับ
เออ
อ๋อ
เออ
ขอบคุณที่บอกได้น้องปิ่นอะไรอย่างงี้
เออเรียกว่าคือโด่งดังรู้เลยว่าใครผ่านโรงเรียนนี้คือเนี่ยแหละน้องปิ่นเดอะสตาร์อยู่โรงเรียนนี้
ค่ะ
แล้วพอเข้าไปในโรงเรียนก็มีน้องๆรุ่นน้องเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามากรี๊ดกราดเข้ามาอะไรอย่างงี้มากขึ้นใช่ไหมคะ
เออ ฮะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วเราเราทำตัวยังไงอ่ะต้องทำตัวเปลี่ยนไปไหมหรือว่าต้องเออหยุดเซลฟี่ก่อนหรือยังไงดีอ่ะ
เออ
ก็ก็หยุดนะคะหนูหนูจะหยุดตลอดถ้าแบบว่าเราเห็นหรือว่าได้ยินเสียงน้องเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนนิดนึงเพราะว่าจากได้กินข้าวก็แบบไม่ไม่ค่อยได้กินเพราะก่อนจะเดินถึงโรงอาหารก็จะแบบ
อ่า ครับ อ๋อ
แบบว่านิดนึงเวลานั่งอยู่ในโรงอาหารน้องก็จะแบบพี่ปีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อ๋
เออ
แบบ
อ
ได้เรียนไหมลูกเวลาไปโรงเรียน
ก็กว่าจะได้เข้าก็แบบหมดไปเยอะแล้วเหมือนกันค่ะแล้วว่าคุณครูเขาก็จะแบบดีใจกับเราพอเข้าไปแบบพอไหนพอชนกครูถ่ายรูปหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะครู
อ๋
คุณครู
ก็จะแบบ
อ
ก็เอาด้วย
ครูก็ด้วยค่ะ
ผมก็โหวตให้เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่านะฮะอ่าคราวนี้มาดูผลงานเพลงล่าสุดบ้างดีกว่านะที่เรากำลังพูดถึงก็คือเพลงประกอบละครเรื่องพิศวาส
ค่ะ
ค่ะ
หัวใจคนรอ
อืม
ตอนแรกที่ เขามาบอกเราว่าเราจะได้ร้องเพลงนี้โอ้โหรู้สึกไงบ้าง
ตอนแรกหนูก็ยังไม่ยังไม่เชื่อนะคะเพราะว่าแบบตอนแรกเขาก็แค่บอกเออเนี่ยพี่จะให้เราร้องประกอบเอ่อเพลงประกอบละครนะแล้วก็อ๋อค่ะอะไรเงี้ยแต่คือโดยส่วนตัวแล้วก่อนที่เราจะได้ร้องเพลงคือเราคือตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะต้องติดตามเรื่องนี้ค่ะเพราะกระแสแรงมากแล้ว
ครับ
อืม
อืม
แล้วต้องบอกกันเลยว่าหนูไม่เคยไม่เคยดูแบบตอนที่แล้วหรือไม่เคยอ่านประวัติอะไรมาก่อนเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราตั้งใจว่าเราจะดูเรื่องนี้แหละให้แบบมันรู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอบอกพิศวาสเรา ก็ยังไม่เชื่อแบบพี่คะจริงเหรอ ก็ยังถามซ้ำว่าหนู
อืม
อ่า
เนี่ยนะอะไรเงี้ย เพราะหนูรู้สึกว่า ยังมีนักพี่ๆรุ่นใหญ่ ๆ ที่เขาร้องเพลงแบบสุดๆในในแบบในค่ายของเราอะไรอย่างเงี้
อืม
ครับ
ยค่ะแล้วก็หนูไม่คิดว่าจะเป็นหนูที่แบบเขาจะเลือกหนูมาร้องในแบบหัวใจคนรอค่ะ
อ่า
เออเรียกว่าเป็นผลงานแรกของเราหลังจากที่ออกจากบ้านเดอะสตาร์สิบสองมา
อืม
ใช่ค่ะผลงานแรก
ถูกไหมคะก็ได้แบบนี้เลย
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนแรกอึ้งเลยใช่ไหมรู้สึกว่าแบบโอ๊ยนี่มันละคร
ได้แบบนี้เลยแบบอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
ฟอร์มยักษ์นะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นเราร้องจริงๆใช่ไหมเออแล้วพอแล้วมั่นใจตอนไหนว่าแบบเออสรุปแล้วเออ
ใช่ค่ะ
อืม
เรานี่แหละได้แล้วเป็นเราจริงๆ
เออ
ก็มั่นใจตอนที่เข้าไปในห้องอัดแล้วอะคือแบบอ๋อเออเราเราเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ชัวร์แล้วนะ
อ๋อก็ชัวร์น่าจะชัวร์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ห้องอัดเลย เหรอแล้วตอนแรกคือตอนที่เขาบอกมามีการส่งเนื้อร้องส่งอะไรมาให้เราได้ดูได้ฟังหรืออะไรอย่างนี้ก่อนไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ คือเหมือนกับหนูก็ไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าจะจะต้องเป็นหนูอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนกับอีกไม่นานละครจะ on air แล้วซึ่ง
ครับ
ยังไม่หนูก็ยังไม่ได้รับรู้มาก่อนว่าอ๋อหนูจะได้ร้องอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม
ตอนแรกจะมีพี่พลีนที่อัดไปก่อนแล้วจะเป็นอีกแนวปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อ่า
ใช่อีกเวอร์ชันหนึ่งของหนูจะเป็นแบบว่าอดีตอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
ครับ
เหมือนกับทางผู้ใหญ่เขาก็เพิ่งกำหนดขึ้นมาว่าเอออยากให้มีแนวแบบ อดีตด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
พีเรียดก็เลยแบบ เลือกหนูอะไรอย่างงี้แล้วก็ได้เนื้อเพลง
ฮะ
ตอนที่ได้เนื้อเพลงเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่หนูมีงาน แล้วก็เหมือนเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องซ้อมตลอดแล้วก็หนูไม่ได้เปิดดูเนื้อเพลงเลย
ครับ อืม
อืม
เพิ่งมาเปิดดูแบบก่อนที่จะอัดอีกแบบ วันเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอ้แล้วเราจำได้เหรอะลูกอย่างนั้น
เออตอนเข้าไปอัด
จำไม่ได้ค่ะหนู ไม่มีอะไรอยู่ในหัวหนูเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
เออ
ไกด์เนื้อไกด์แบบเหมือนกับทำนองให้เราร้องตามก็คือให้ฟังเสียงพี่พลีน
ที่ร้องไกด์มา อืม
แต่บอกว่า
อ้าว
อย่าร้องแบบพี่พลีนเพราะว่าไม่งั้นจะมีหนูทำไมอะไรเงี้ยในเมื่อแบบร้องแบบพลีนเราต้องเอาให้แตกต่างอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ให้คนละแบบกัน
ใช่มันต้องคนละแบบ
นี่ถือว่าเป็นความยากนะที่เขาแบบตั้งโจทย์มาเลยว่าให้มันต่างกันเลยอย่างเงี้ย
เออ นั่นน่ะสิฮะ
ยากค่ะ แล้วก็หนูก็ร้องไม่ได้ด้วยว่า แล้วเนื้อยังจะไม่ได้เลยทำนองก็ไม่รู้ไม่อะไรเลยค่ะ ใช่ไม่ได้เปิดดูเลยเพราะว่าแบบไม่ว่างเลยอะค่ะ
เออ
อืม
เอาแล้วตกลงเราผ่านวันนั้นมาได้ไงฮะในห้องอัดได้ข่าวว่าก็เทคเดียวด้วย
หนูก็แบบพึ่งแบบไสยศาสตร์นิดนึง <laughs> แบบมีหนู
ยังไงยังไง
เออ
ก็
อันนี้หรือเปล่าที่เรากำลังตั้งใจอยากจะฟังอยากจะรู้กันอยู่
ยังไงฮะ
ก็ เหมือนกับหนูรู้สึกว่าการที่เราจะทำงานแบบนี้เราต้องมีความเชื่อค่ะ
อืม
ไม่งั้นเราก็คงถ่ายทอดมันออกมาไม่ได้ แต่หนูพูดตรงๆเลยว่าหนูไม่ทราบว่ามีมีจริงไหมหรือว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โดยส่วนตัวหนูเป็นคนที่เชื่ออยู่แล้วเรื่องแบบอะไรแบบนี้
ครับ
แต่ว่าโดยส่วนตัวจะไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็หนูก็
ครับ
อืม
อธิษฐาน
อืม
บอกว่าถ้าได้ถ้าได้ยินเสียงหนูอ่ะ ขอให้เข้ามาอยู่กับหนูในห้องอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้แบบได้ยินเสียงหนูนะมาช่วยให้หนูแบบ
อืม
ผ่านวันนี้ไปได้นะ เพราะว่าหนูหนูก็พูดตรงๆค่ะ พูดตามภาษาแบบหนูไม่รู้จะ
เออเออ
อืม
พูดยังไงให้มันเป็นทางการหรือต้องพูดยังไงกับวิญญาณหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือไม่รู้จะ ไม่รู้จะใช้ภาษาไหน
ใช่
อ่า
ดี
ใช่ค่ะหนูก็เลยแบบบอกไปตรงๆเลยว่าให้มาอยู่กับหนูนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าได้ยินเสียงหนูอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยให้หนูแบบผ่านวันนี้ไปได้
อ่า
มาช่วยดลบันดาลให้หนูแบบ
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้มันสำเร็จ เพราะว่าเวลาหนูมีน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ครับ
อืม
หนังก็จะออนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
คือหนูต้องเสร็จทุกอย่างหนูต้องให้ผ่านภายในแบบสามวัน คือต้องแบบเรียบร้อยแล้วหนูก็บอกขอให้หนูผ่านเลยเทคเดียวเลยได้ไหมวันเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าแล้วสรุปพอตอนร้องปั๊บเป็นไงคะ
ใช่ หนูก็เปิดเนื้อเอาไว้ค่ะ เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราร้องไม่ได้เลยอะสักนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
อ่า
หนูก็เปิดเอาไว้แต่ว่าพอร้องปุ๊บ หนูจำเนื้อได้ทุกอย่างมาหมดไม่ไม่ต้องดูไม่ไม่ลืมตาลืมตาไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ
คือจากตอนแรกที่เรามั่นใจเลยว่าเราจำเนื้อไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะจำไม่ได้เลย
เพราะสรุปคือหลับตาด้วย
หลับตาค่ะแล้วคือพี่ข้างนอกเขาเห็นว่าเราร้องร้องไห้แบบแต่โดยส่วนหนูไม่ได้รู้สึกว่าหนูร้องไห้แต่หนูอินมาก
อ๋อ เหรอ
แต่ข้างนอกเห็นว่าหนูแบบร้องแบบ ไม่คิดว่าหนูจะร้องได้เพราะหนูร้องไห้แบบหนักอะค่ะใช่
โอ้ ทั้งทั้งที่เราไม่ได้รู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราไม่ได้ร้องไห้นะเราร้องเพลง
ใช่ค่ะแต่เราเราหลับตาเรารู้สึกว่าเราแบบอินมากคือเหมือนกับเราเป็นเขาเลยอะค่ะ
อ๋อ อินอยู่ ครับ
ใช่ แต่หนูไม่ได้รู้สึกว่าร้องไห้หรืออะไร
เออ
อืม
แต่ข้างพี่พี่ข้างนอกเขาเห็นว่าหนูร้องไห้ค่ะ
อืมแล้วในส่วนของเพลงนี้เนี่ยเด่นสุดคือตอนแรกอะเนาะที่เป็นเสียงเอื้อน
อ๋อนี่นี่ ครับ ตอน เอื้อนตอนแรก
เออเอื้อนของปิ่นอันนั้นน่ะคือพี่โปรดิวเซอร์หรือ
ค่ะ
อืม
ใครเขามีดีไซน์ให้เราไหมคะว่าจะต้องเอื้อนแบบนี้นะหรือว่าปิ่นได้คิดไว้เองไหม
อืม
ไม่ได้คิดค่ะคิดไม่ได้คิดและคิดไม่ออกด้วยเหมือนกับพี่เขาให้แบบทำนองมาเบาๆแบบ
อ่า
แต่แต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรา
อ่า
ฮะ
เขาก็บอกว่าก็ร้องตามอารมณ์ปิ่นนะอย่างที่ปิ่นเข้าใจหนูก็เอ้ยร้องยังไงอ่ะไทยเดิมหนูก็ไม่เคยร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาเออเอาเอาลองดูอะไรอย่างเงี้ยก็ลองลองดูแล้วเขาก็ให้
ฮะ ครับ <laughs>
warm ก่อนค่ะ ตอน warm ก็ก็ยังไม่ได้ลองลองเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองไมค์ก็
ครับ
ก็ไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ก่อนร้องหนูก็แบบก็แบบพยายามนึกถึงว่ามานะคะมานะมามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัว
อืม อืม
เออ
นะคะ เพราะว่าห้องอัดใหญ่แล้วแบบหนูอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แอบคิดว่า
อืม
จะ หนูก็แอบมองหางตาจะเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นแต่เรารู้สึกได้ว่าอยู่ดีเราก็แบบขนลุกแล้วก็ทำทำได้ แล้วก็เหมือนหลับตาอีกค่ะ
อ่า
พยายามหลับตานึกถึง มันก็มามาเองเหมือนเดิม
อ่า
ทุกอย่างมา
นี่ไง
โอ
หมดเลย
โอ้
้
ค่ะ
โห กว่าที่จะได้ฟังเพลงเพราะๆหัวใจคนรอจากน้องปิ่นเนี่ย
ค่ะ อืม
มันผ่านดูผ่านอะไรมาเยอะนะฮะ
จริงแล้วคือไม่น่าเชื่อนะว่าแค่คือเราอธิษฐานอะเป็นความเชื่อของคนจริงๆ
ครับ
ค่ะ
จากที่ตอนแรกเราไม่คิดว่าเราจะจำเนื้อเพลงได้เลยหรือว่าการร้องการอะไรต่างๆมันออกมาเองเลยใช่ไหม
อ่า อ่
ใช่ค่ะ
เอ
าอ้าว
หนูก็กลัว
อ
กลัวว่าไม่ไม่จริงหรอกมั้ง แต่แบบ
ครับ
ก็เราเจอกับตัวแล้วแล้วหนูหนูรู้ตัวเองค่ะว่าหนูจำไม่ได้จริง
อืม
ๆอะเนื้อ
ครับ
อืม
ใช่แล้วอยู่ดีๆมันออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าถ้าอ่ย่างนั้นพูดกันมาขนาดนี้เนี่ย
นี
ผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากฟังแล้วแหละหัวใจคนรอจากน้องปิ่นแบบสดๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องปิ่นไปเตรียมตัวที่จะโชว์เพลงนี้กันก่อนดีกว่านะ
ได้
ค่ะเชิญเลยค่ะอ่า
ครับเชิญครับเชิญน้องปิ่นเลยครับ นี่นะฮะ
นี่แหละอีกสักครู่นะคะเราจะได้ฟังกันแล้วค่ะเพลงนี้กันแบบสดๆจากน้อง
ครับ
Pin Phornchanok นะคะ
ครับ
หัวใจคนรอต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เราฟังทีไรเราก็จะรู้สึกแล้วก็เข้าใจจิตใจของคุณอุบลจริงๆผู้หญิงที่เจ็บปวดเรื่องเพราะความรัก
อืม เหมือนเป็นตัวแทนใช่ไหมในการถ่ายทอดอารมณ์ของตัวเอกในเรื่องนี้
ใช่ ถูกต้องค่ะเพลงนี้เรียกได้ว่าทำให้ละครเรื่องพิศวาสเนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่ารอช้านะ
ครับ ครับ ไปฟังจากน้อง Pin Phornchanok นะครับหัวใจคนรอครับ
โอ้สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สุดยอดจริงๆ
ตาย
สวัสดี
เลยฮะ
แล้วคือ
ครับสวัสดีครับน้องปิ่นครับ สวัสดีครับ
อ่าสตูเราก็หนาวนะคะ
ครับ
เสียงน้องปิ่นก็เย็น ทำให้เราหนาวกันเข้าไปใหญ่เลย
เสียงเขาเข้ากับกับเนื้อหาของเรื่องกับบทเพลงโดยเฉพาะช่วงที่แบบโอ้โหได้ได้ร้องออกมา
นะ เข้ามาก ใช่ช่วงเอื้อน
ชอบที่สุดตรงเอื้อนเนี่ยแหละฮะเพราะว่ามัน
ที่เอื้อนออกมา
ค่ะ
เป็นการผสมผสานระหว่างเหมือนกับดนตรี modern แล้วก็ดนตรีสมัยโบราณเลยเนี่ย
ครับ
อืมนะคะถามน้องปิ่นเลยว่าคือเนี่ยเมื่อกี้ที่เราคุยกันเหมือนปิ่นเนี่ยจะผ่านอุปสรรคอะไรสำหรับการร้องเพลงนี้มาค่อนข้างเยอะจนมาถึงตอนนี้เนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างมากไปพร้อมๆกับละครเลยเป็นยังไงคะรู้สึกยังไง
ก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็เราไม่คิดว่าจะมีคือ เอ็ม วี หนูปล่อยออกไปอ่ะหนูไม่คิดว่าจะมีคนมาดูเราเยอะอะค่ะ ตอนนี้ก็แบบละเป็นล้านวิวแล้วเรา
ครับ
ครับ
รู้สึกแบบ
อืม
ก็ไม่คิดอะค่ะว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่คิดว่าจะเป็นเราด้วยแล้วก็ คือหนูก็ยังไม่คิดอยู่ดีว่าหนูออกมาแล้วหนูจะได้แบบได้ทำอะไรที่มันแบบ สุดๆอะของเราแล้วอะค่ะ
อืมก็เขาพิศวาสกันทั้งเมืองอยู่ตอนนี้ฮะ
เออ นี่นะ
จริง
ค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นให้น้องปิ่นฝากหน่อยละกันว่าถ้าใครที่ชื่นชอบละครฟังเพลงน้องปิ่นก็ชื่นชอบเพลงน้องปิ่นด้วยอยากจะดาวน์โหลดต้องทำยังไงบ้างครับ
ฮะครับ
ค่ะสำหรับเพลงน้องปิ่นนะคะก็ ถ้าแบบว่าอยากฟังทุกวันอะไรอย่างงี้ก็ดูได้ดูได้ใน YouTube นะคะมี เอ็ม วี แล้วด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
สามารถดาวน์โหลดเพลงน้องปิ่นได้นะคะที่ iTunes นะคะแล้วก็ เค เค Box นะคะหรือว่าแอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลดเพลงได้ก็ไปตรวจมาแล้วก็มีเพลงน้องปิ่นแล้วนะคะอยู่ในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะแล้วก็ฝากติดตามละครเรื่องพิศวาสด้วยนะคะทุกวันจันทร์อังคารนะคะเวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ
นี่น้องปิ่นเขาอุตส่าห์ไปตรวจมาแล้วนะคะคุณผู้ชมอย่า
ไปตรวจมาเรียบร้อย
ไปตรวจมาแล้ว
ลืมไปโหลด
แล้ว
น่ารักมากเลยเอาวันนี้ขอบคุณปิ่นมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณคร
ครับขอับคุณครับ
บ ตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมานะครับเรามีเบื้องหลังความสนุกสนานของละครเสน่หาข้ามเส้นมาฝากครับ
ค่ะ